เอา จุบน้องมะลิจุบ
จุ๊บหน่อย
นะ
อืม
ให้พี่ต้อมจุบหน่อยเลย
หน่อย อืม
ต้องจับเอามือมันออกเลย เอามือ เราต้องปล่อยมือเลยดิมันจะปิดอีกไหม อ่ะจุบเลยจุบ
จุ๊บหน่อยมันใช้เท้าเพลง จุ๊บน้อย
เราเท้าปิดไม่จุบปากเหม็นเหรอ พี่ต้อมปากเหม็นเหรอมะลิมาจุบเหรอ
เห็นตอนนี้ให้จุ๊บอยู่เลยนะ
จุบมาเลยเอาจุบอีกเลย เราปากเอามือปิดด้วยเอามือกันไม่ให้จุ๊บ พี่ต้อมปากเหม็นเหรอ
แม่ตอนนี้มันยังให้จุ๊บอยู่เลยนะ
จุ๊บเหรอเอาจุ๊บ
ทำไมเป็นไร
เอามือปิดแม่จุ๊บ
จุ๊บหน่อย
เอามือผลักไว้จุ๊บนู่นเอามือผลักไว้ เอามือผลักไว้จุ๊บ